สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวเกี่ยวกับร่างทรงภาคที่สองครับผมหนึ่งในภาพยนตร์ที่โอ้โหหลายๆคนนี่ชอบมากๆเลยเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ไม่ซ้ำแบบไหนมาก่อนให้เราได้เห็นภาพยนตร์สยองขวัญไทยที่ไกลถึงระดับโลกถึงแม้จะมีหลายๆคนไม่ชอบไม่เข้าใจแล้วก็เข้าใจว่ามันคือหนังซอมบี้ก็ตามแต่สำหรับผมร่างทรงคือภาพยนตร์สยองขวัญหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญที่ผมรู้สึกหยีมากที่สุดผมรู้สึกยื้อเยอะที่สุดผมรู้สึกกลัวมากที่สุดผมจำได้ว่าผมไม่ได้ดูภาพยนตร์สยองขวัญที่รู้สึกกลัวได้แบบนี้มานานแล้วนะครับ Film Forces SHOT NEWS อยากถามเหมือนกันว่าร่างทรงเนี่ยมันควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดเขามีการประกาศนะครับว่าทีมงานที่สร้างร่างทรงภาคแรกอย่างโชบ็อกที่ประเทศเกาหลีเนี่ยเขาจะสร้างร่างทรงภาคสองต่อนะครับโดยตัวของคุณนาฮงจินโปรดิวเซอร์คราวก่อนเนี่ยเขาจะมารับหน้าที่เหมือนเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือในภาคนี้เขาใช้ชื่อว่า MINK ครับซึ่งตรงกับตัวละครหลักของเรื่องก็คือตัวของน้องยดาที่แสดงเป็น MINK นี่แหละก็ยังดูอยู่นะฮะว่ามันจะเจาะไปทางชีวิตของมิ้งต่อจากตอนจบของร่างทรงหรือเปล่าหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของมิ้งก็เดี๋ยวรู้กันนะครับทั้งนี้ตัวของข่าวร่างทรงภาคสองเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดกับเนื้อเรื่องนะฮะว่าจะเล่าไปในทิศทางไหนแล้วก็ผู้กำกับชาวไทยอย่างโต้งบรรจงบิสันธนกุลเนี่ยจะกลับมารับหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ต่อหรือเปล่านะแต่ว่าผมรู้สึกว่าร่างทรงคือหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญที่ไปสุดทางนะสวยแค่ไหนโดนผีเข้าผมก็ไม่เอาเหมือนกันว่าผมรู้สึกน่ากลัว อยากถามหน่อยแล้วกันนะฮะว่าร่างทรงมันควรไปต่อไหมอ่ะสำหรับผมนะผมคิดว่าร่างทรงน่ะมันจบสมบูรณ์ในแบบของมันแล้วถึงแม้หลายๆคนจะดูแล้วอีหยังวะดูแล้วจะไม่เข้าใจก็ตามแต่ว่าถ้าคุณตามเนื้อเรื่องดีๆผมว่ามันจบในแบบของมันแล้วจบในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ามันไปต่อได้ไหมมันจะต้องคลั่งขึ้นไปอีกเพราะว่าร่างทรงมันเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ไต่ระดับความคลั่งของภาพยนตร์ขึ้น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  ขึ้นไปจนสุดขึ้นไปจนพีคแล้วก็ระเบิดต้ม ข้างบนเหมือนจุดพลุครับหมายความว่าถ้าสมมุติทำเป็นร่างทรงภาคที่สองออกมา มันจะต้องเป็นการจุดพลุลูกที่สองที่ไปไกลกว่าพลุลูกแรกแล้วก็ให้มันระเบิดต้ม ให้มันยิ่งใหญ่กว่าภาคแรกแต่ภาคหนึ่งผมว่าภาคภาคนี้มันก็จบสมบูรณ์แล้วนะผมรู้สึกว่าไม่อยากให้มันมีต่อแล้ว อยากให้มันอยู่แบบนี้กลัวว่าถ้าทำต่อเนี่ยผมจะ ไม่ชอบเอาเพราะว่าภาคต่อส่วนใหญ่เนี่ยยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นภาพยนตร์เกาหลีเนี่ยที่เป็นสยองขวัญเนี่ย กลัวนะฮะผมกลัวว่ามันจะอาร์ตเกินไปมันจะเฉพาะกลุ่มเกินไปจน จนเราดูแล้วเราไม่สนุกกับมันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel